School คะ
เอ่อที่ผมเลือกมาเรียนอาหารญี่ปุ่นที่สถาบัน V School เพราะว่าหนึ่งพอดีคุณพ่อเขาเปิดร้าน อาหารเกี่ยวกับญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วถ้าเราสมมติเรียนจาก V School นะเราจะได้สูตร แล้วก็เราได้เมนูใหม่ ๆ ที่อาจจะไม่มีในร้านอาหารคุณพ่อเราก็มาสามารถเพิ่มเข้าไปได้ แล้วก็อันนั้นสูตรที่เราเรียนที่ V School เป็น basic เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ มันก็เลย เรียนก็ มันก็ตอบโจทย์นะครับ เราก็แล้วเราก็ได้ เอ่อ skill มีดที่ดีขึ้น แล้วก็ สูตรนะครับ เราก็ได้มากกว่าที่คิด แล้วก็เชฟเขาก็สอนเราทุกอย่างพอเราไม่รู้อะไรก็ถามเขาได้หมดเลย เชฟก็ใจดีมากครับ ถ้าใครอยากสนใจมาเรียนอาหารญี่ปุ่นนะครับ มาเรียนกับ V School ได้เพราะว่า V School หนึ่งเชฟเขามีประสบการณ์เยอะมากเขามีประสบการณ์เรื่องทำอาหารญี่ปุ่นมาก แล้วเขาก็ specialize ในการ อาหารญี่ปุ่นในคนละทาง เหมือนเชฟคนหนึ่งเขาเก่งราเมงคนหนึ่งเก่งซูชิ ถ้าเราเรียนที่ V School เราจะได้เรียนรู้จากคนที่เก่งโดยแนวทางเฉพาะนั้นเลยครับ ดีกว่าไปเรียนที่ร้านอื่นที่เขาอาจจะไม่สอนอะไรเลย แค่ทำโชว์ดูแล้วก็เราก็ทำตามเขา